กลับเข้าสู่รายการ The Hero กันอีกครั้งค่ะ คุณผู้ชมคะ The Hero ของเราคุณรุ่งอรุณ นิลเพ็ชรนั้น ท่านเป็นคนยึดมั่นการทำงานแบบจริงใจค่ะ และท่านเชื่อว่าเมื่อเราให้ใจใครไปแล้วนั้น สิ่งที่กลับได้มานั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม และถือเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับตนเองค่ะ และเรื่องราวต่อจากนี้จะเข้มข้นขนาดไหนนั้นไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
นะ ทีนี้มาดูนะครับพอกลับมานะครับลุยสุดๆเลยนะครับด้วยรถกระบะคันนี้ กระบะนะครับกระบะมันอยู่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยเรียกว่ารถกระบะ ทำไมต้องใส่กระบะเพราะก่อนที่จะมาใส่กระบะเนี่ยนะครับผมเคยมัดท้าย ด้วยลังน้ำทับทิมไปหนึ่งลัง ฝนมันก็ตกปล่อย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 ผมก็ไม่เป็นไรฝนปล่อยปล่อยจิ๊บจ้อย ลุยเลย ใกล้จะถึงบ้าน downline มันหายไป2 ขวดหล่นลงไป ผมก็พยายามชะลอรถพอรถวิ่งมา60-70ก็ชะลอชะลอฝ่าจะตั้งขาตั้งเสร็จมันก็หล่นไปอีกขวดหนึ่ง เหลือ9 ขวด ไปถึงบ้าน downline เขาถามว่า ทำไมมี9 ขวดสั่งไป12 ขวด บอกว่า มันหมด น้ำที่มันหมดมีแค่นี้เหลือแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ใหม่ เพราะว่าที่บริษัทมีแค่9 ขวด ใช่เพราะว่าถ้าเราบอกว่ามันหล่นแตกไป3 ขวดวันหลังเขาจะสั่งเราอีกไหม เขาก็ไม่สั่งเขากลัวเราทำแตกอีก เพราะนั้นบอกว่าที่บริษัทมีขายแค่9 ขวดเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อใหม่ นะ ดังนั้นหลังจากนั้นมาก็เลยต้องใส่กระบะเข้าไปท้ายรถเพื่อไม่ให้มันแตก ทีนี้ กลับมานะครับหลังจากลุยเต็มที่แล้วนะครับเดือนนี้นะครับรวมทั้งค่าคอมมิชชั่นรวมทั้งเงินปันผลรวมทั้งเบี้ยขยันรวมทั้งแต้มสะสมผมคิดรวมมาเบ็ดเสร็จเป็นเงิน 21,093 บาทในเดือนที่4ครับ แค่นี้แหละครับผมตัดสินใจชีวิตนี้ใครให้ผมไปทำงานไหนผมก็ไม่ไป งานอะไรจะทำแค่4 เดือนได้ทั้ง 20,000 กว่า ทำอย่างอื่นมาเป็น10 กว่าปีเพิ่งได้ 9,000 ทำ Giffarine ดีกว่า4 เดือนได้ทั้ง 20,000 นะฮะ ก็เลยลุยเต็มที่เลยลุยหัวทิ่มหัวตำเลยลุยไม่คิดชีวิต8 เดือนซื้อรถปิกอัพป้ายแดงเชฟโรเลตครับ นี่ภรรยาผม นะครับก็พากันลุย มีหน้าที่ชวนผมมีหน้าที่ตาม ผมไม่ชอบชวนผมชอบตาม ใครสมัครเข้ามาปุ๊บผมมีหน้าที่ไปกล่อมให้ขึ้น Gold Star ภรรยาผมมีหน้าที่ไปชวนคนสมัครผมมีหน้าที่ชวนขึ้นโก ผมไปชวนใครขึ้นโกทุกคนไม่รู้เป็นอะไร คุยไปคุยมาขึ้นโกหมดเลย เดือนหนึ่งผมมีโกเป็นสิบสิบโกเลยนะ แต่ไม่ใช่โกติดตัวโกลูกโกหลานโกเหลนโกหลนนะครับก็หลังจากที่ได้ รถมานะครับก็มาให้คุณหมอต้อยเจิมให้ รถผมยังไม่เคยผ่านมือพระเลยนะครับผ่านมือหมอต้อยคนเดียวเลย ให้หมอต้อยเจิมแล้วก็วิ่งมาทุกวันนี้ไม่เป็นไร สบายมากเลยเพราะผมเชื่อมั่นในบารมีของคุณหมอ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ ยังเหลือรถทั้งสองคันนะครับไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ขายนะครับ บางวันก็ขี่มอเตอร์ไซค์บางวันก็ขี่รถยนต์ แล้วแต่ มีการเติบโตในธุรกิจตลอดเวลาครับรับเข็มต่อเนื่อง ช่วงนั้นผมไปรับเข็มทุกเดือนเลย จนบางเดือนไม่รู้ว่าจะขึ้นรับเข็มอะไรดี เดี๋ยวเข็มเมอร์คิวรีเดี๋ยวเข็มจูปิเตอร์เข็มวีนัสอะไรไม่รู้สับสน พนักงานศูนย์บอกรับเข็มอะไรไม่รู้ดูให้ด้วยแล้วกัน <laughs> เพราะว่ารับเข็มถี่เหลือเกินช่วงนั้นนะครับ จนกระทั่งเข็มสุดท้ายพาราไดซ์นี่คือสิ้นสุดภารกิจสร้างตัวเองแล้วหลังจากนี้ผมก็คือมีหน้าที่สร้างพาราไดซ์ต่อ นะครับผมไม่มีหน้าที่สร้างโกแล้วหมดหน้าที่ผมแล้ว นะครับก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปโคตรหล่อเลย ไม่เคยคิดว่าจะได้ถ่ายรูปหล่อเหลาขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีโอกาสถ่ายรูปหล่อๆรูปสวยๆนะครับรีบขึ้นพาราไดซ์ท่านจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปสวยๆหล่อๆ แล้วไปอยู่ในหนังสือวารสาร เส้นขอบฟ้า ครับถ้าท่านยังไม่เป็นพาราไดซ์ไม่ได้เข้านะครับในวารสารเนี่ย ต้องเป็นพาราไดซ์ก่อน นะครับเบี้ยขยัน นะครับจากการทำยอดผ่าน 120,000 นะครับได้มาครั้งหนึ่งนะครับจากการทำยอดผ่าน 90,000 5 ครั้งจากการทำยอดผ่าน 60,000 6 ครั้งนะครับจาก 45,000 38 ครั้ง เดี๋ยวไม่กี่วันก็39 ครั้งแล้ว นะ ผ่านการรับเงินดาวน์รถยนต์ 60,000 บาท 3 ครั้งแล้ว4 ปีรับมา3 ครั้ง เพิ่งทำ4 ปีนะครับใน Giffarine 4 ปีรับมา3 ครั้ง นะครับ ปีถัดๆไปก็จะเร็วขึ้น <laughs> อาจจะไม่ถึง 13 เดือน ทีนี้ สิ่งที่ฝันไว้นะครับที่ผมเคยมองตลอดเวลาว่าไอ้คนข้างบนมันเป็นเราเป็นเราเป็นเราวันหนึ่งมันก็เป็นเรา นะครับดังนั้นถ้าท่านไปนะครับไปงานไบเทคไปงานรับรางวัลอะไรต่างๆนะครับอย่าแค่มองและปรบมือนะครับท่านต้องประกาศชัดเจนเลยให้คนได้ยินด้วยนะครับ คนนั้นเป็นเรานะครับคนข้างบนเป็นเรานะครับต้องประกาศให้ชัดเจนให้คนอื่นเขาได้ยินด้วยแล้วมันจะเป็นแรงกดดันเพราะเขาจะมองเราเมื่อไหร่คุณจะเป็นคุณ <laughs> แต่ถ้าหากเราไม่ประกาศนะครับประกาศในใจ มันไม่ได้เราก็เฉยๆแต่ถ้าเราประกาศแล้วถ้าไม่ได้อายเขา ต้องทำให้ได้นะครับ แล้วทีเนี้ยพอเราได้นะครับมันก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับมีโอกาสได้เอาเงินไปใส่หลังคารถไปซื้อโน้ตบุ๊กไปซื้ออะไรที่เคยอยากซื้อแล้วไม่ได้ซื้อ เพิ่งจะมาตอนนี้แหละครับที่ได้เงิน100,000นี่แหละที่มีโอกาสได้ซื้อกล้องถ่ายรูป แต่ก่อนไม่เคยมีกล้องถ่ายรูปเป็นของตัวเอง นะก็โชคดีนะครับชีวิตนี้ได้จิบเงินแสนเป็นของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ไปเที่ยวฮ่องกงเซินเจิ้นกวางเจา เที่ยวหลายประเทศนะครับ ไม่รวมประเทศที่บินผ่านไปผ่านมา ตรงนี้นะครับนี่คือตั๋วเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่านั่งรถไปเที่ยวนะครับเราขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวนะครับ การบินไทยนะฮะ แล้วก็ ดูภาพที่ไปเที่ยวต่างประเทศสักนิดหนึ่งนะครับ กวางเจานะครับ กวางเจานี่ผมไปถ่ายตูดแพะเลยนะครับ เพราะข้างหน้าเขาไปแย่งถ่ายกันหมดแล้วไม่เหลือที่เลย มาหาถ่ายตูดแพะ มีที่ว่างนะฮะ รอจนกระทั่งเขาไปที่อื่นหมดแล้วเหลือคุณหมอคนเดียวถึงจะได้ถ่ายตอนลงรถมาปุ๊บใครๆก็ไปลุมหมอ ไม่เหลือคิวให้เราเลย นะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวเซินเจิ้นนะครับไปดูเมืองจำลองนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวฮ่องกง ไปดูดิสนีย์แลนด์นะครับ แล้วไปถ่ายรูปกับคุณหมอไปเที่ยว มาดูนะครับหน้าตาของคนที่ได้นะครับ ที่1 Gold Star ที่1 Mercury ที่1จูปิเตอร์ในสมัยนั้นนะครับ ที่1 Gold Star นะครับนี่ตอนนี้เป็นกระเทยที่สวยที่สุดใน Giffarine นะฮะ แล้วก็ ที่1จูปิเตอร์นะครับตอนนี้ก็เป็นไอ้หนุ่ม Facebook ไปแล้วบอยร้อยไลค์ <laughs> ที่1 Mercury ก็คือผมตอนนี้ นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าอีกไม่นานอาจจะเป็นที่1พาราไดซ์กับเขามั้ง <laughs> ถ้าไม่รีบเป็น exclusive ซะก่อน นะ มาดูนะครับ Giffarine ไม่ได้ทำยากนะครับเพียงแค่เราลุยเต็มที่ลุยสม่ำเสมอรางวัลที่ได้รับมามันหายเหนื่อย แล้วผมไม่เคยพักเลยนะครับวันที่ผมพักคือวันที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศไทยไม่เคยพัก แม้แต่วันที่อยู่โรงพยาบาล ก็ยังต้องคุยกับหมอคุยกับพยาบาล นะไม่เคยพักนะครับไม่เคยหยุดคุย Giffarine ไม่เคยพักจริงกินข้าวก็ต้องคุยกับแม่ค้าขายข้าวซื้อเสื้อก็คุยกับแม่ค้าขายเสื้อ ใครคุยกับผมผมก็ต้องคุย Giffarine ด้วย ถ้าใครโทรมาหาผมบอกว่าน้องตอนนี้ Giffarine ดีไหมดีตอนนี้น้องมีรายได้เท่าไหร่พี่จะมาชวนผมทำอะไรถ้าจะชวนทำ Giffarine คุยกันแต่ถ้าจะชวนทำอย่างอื่นไม่ต้องคุยเสียเวลาผมไม่คุยด้วยเพราะผมมีเวลาเป็นเงินเป็นทองคุย Giffarine เรื่องเดียวเรื่องอื่นไม่คุย ยี่ห้ออื่นไม่คุยเสียเวลานะครับ ได้ควงคู่กับแอร์โฮสเตสสวยๆนะครับ ถ้าไม่ทำ Giffarine คงได้แต่ไปมองเขาแถวสนามบิน เดินไปเดินมาเพราะไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเขาก็ไม่ถ่ายรูปกับเรา อยากถ่ายรูปเขาต้องอยู่เครื่องบิน นะครับปีถัดมานะครับก็ได้ชนะอันดับที่4ตำแหน่งจูปิเตอร์ไปเที่ยว ยุโรปนะครับ ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เบลเยียมนะครับ ผมต้องชี้ลูกศรหน่อยเพราะคนเยอะเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นหน้าผม <laughs> ขนาดชี้ยังไม่ค่อยเห็นเลย เห็นหัวมานิดนึง ไปเที่ยวฝรั่งเศสนะครับก็มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปกับหอไอเฟล หรือว่าแท่งเหล็กที่มาต่อๆกัน มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปกับไดมอนด์100 ล้าน <laughs> คุณวิชิตบุญเพ็งนะครับ แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปท่าแปลกๆ <laughs> คุณหมอตั้มนะครับ กับ upline นะครับไม่รู้ทำอะไรกันโยไปโยมาอยู่บนเสาต้นเดียว เขาบอกถ้าขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นแล้วไม่หล่นลงมานะครับกลับมาจะประสบความสำเร็จเลยพากันยืน ไม่ยอมให้หล่น
คุณผู้ชมคะกำลังใจจากคนรอบข้างถือเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ และเป็นที่โชคดีค่ะ เพราะว่าครอบครัวของคุณรุ่งอรุณ และตัวคุณรุ่งอรุณเองนั้น มีวิธีคิดและมีเป้าหมายในการทำงานที่เป็นเป้าหมายเดียวกัน จนทำให้คุณรุ่งอรุณบอกกับเราค่ะว่า ทุกวันนี้ธุรกิจกิฟฟารีนนั้น เป็นธุรกิจที่หลับสบายที่สุด ส่วนเรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรต่อนั้น ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ